ดีค่ะ BT Premium Auto Xenon นะคะ วันนี้มาส่งงานกับ Ford Ranger ค่ะ ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดไฟหน้านะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นชุด Projector Bi-LED LASER PHOENIX PRO-MAX ค่ะ พร้อมกรอบวงแหวน แอล อี ดี นะคะ เดวตาฟ้าค่ะ Daylight Ford Mustang ตรงรุ่นพร้อม Daylight Mustang ค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สเต็ป Daylight ทำงานนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยววิ่ง training พร้อม Daylight Mustang ทำงานนะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นกรอบวงแหวน แอล อี ดี นะคะ พร้อมด้วย Devil Eye ตาฟ้าฉ่ำๆเลยค่ะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ ต่ำค่ะ สูงค่ะ โปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี ตัดหมอกด้วยค่ะ ตัดหมอกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้าตัวรถนะคะ สูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มนะคะ สูงค่ะ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานสนใจชิ้นงานดีๆเนี่ยติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาค่ะ บริหารชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีขอบคุณค่ะ